ความมั่นคงในชีวิตแท้จริงคืออะไร สวัสดีครับ ผมอาจารย์ White Waiwit แสงอลังการ สถาบันฝึกอบรม Service Professional ในวัยเด็กนะครับ ในวัยเด็กเราถูกสอนมาตลอดเลย ลูกตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจเรียนนะ เรียนให้เก่ง จบให้สูง เกรดเฉลี่ยดีๆ ลูกก็ไม่เข้าใจเนาะ ลูกก็ถาม ทำไมครับ ทำไมต้องเรียนเก่งจบสูงครับ พ่อแม่ก็จะบอกว่า เพราะลูกยิ่งเรียนเก่ง ยิ่งจบสูงมากแค่ไหน ลูกจะได้ทำงานที่มั่นคง มั่นคง แต่ในที่สุดความมั่นคงในชีวิตเราคืออะไรกันครับ พวกเราเคยนั่งทบทวนนั่งคิดไหมว่าความมั่นคงขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับองค์กรใช่หรือไม่ ยิ่งเราอยู่องค์กรขนาดใหญ่ชีวิตเราก็จะยิ่งมั่นคงใช่ไม่ใช่ คำตอบคือไม่ใช่เลยนะครับ ความมั่นคงแท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับความสามารถในตัวเราครับ ถ้าเราอยู่ในองค์กรที่มั่นคงมากๆ แต่เอาสมมติผมแล้วกัน ผมอยู่ในองค์กรที่มั่นคงมากๆ แต่ผมไม่มีความสามารถ ผมไม่สามารถสร้างผลงาน ผมไม่สามารถทำงานได้ตามเป้าที่เขากำหนดไว้ สุดท้ายเขาก็ไม่เอาผมอยู่ครับ เขาก็ต้องให้ผมออกจากงานครับ ฉะนั้นความมั่นคงในชีวิตของเราของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับองค์กรที่เราอยู่ แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในตัวเรา ฉะนั้นผมเห็นเด็กรุ่นใหม่จำนวนมาก จบมาปุ๊บทำงานฟรีแลนซ์ ทุกวันพัฒนาตัวเองนะครับ ฝึกฝนฝีมือ ฝึกฝนฝีมือ ฝึกฝนฝีมือไปเรื่อยๆ สุดท้ายงานไม่เคยขาดสาย ลูกค้าติดต่อขอให้ทำงานตลอด รายได้เดือนเกินแสนบาททุกๆเดือน ฉะนั้นความมั่นคงอยู่ที่ตัวเราว่าเรามีความสามารถอะไรที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น เรามีความสามารถอะไรที่จะไปแก้ปัญหากับคนอื่น เรามีความสามารถอะไรที่จะไปทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้น ได้ประโยชน์จากเรามากขึ้น ฉะนั้นบางครั้งเราติดกับดักครับ ติดกับดักว่าเราจะต้องอยู่องค์กรที่ใหญ่มั่นคง แต่องค์กรที่ใหญ่มั่นคงบางทีงานที่เราทำมันไม่ได้มีคุณค่า งานที่เราทำมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา ไม่ได้เป็นการฝึกฝีมือเรา ฉะนั้นจงเอาเวลาว่างของเราไปฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตัวเอง ผมขอเล่าผลวิจัยให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องนี้นะครับผมอ่านเจอเมื่อปีที่แล้ว ผมอ่านแล้วเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยมากๆนะครับ คือเป็นผลวิจัยของบริษัท ห้าร้อย เอส แอนด์ พี นะครับ หมายถึง ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ว่า ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก อายุโดยเฉลี่ยขององค์กรเหล่านี้มีอยู่กี่ปีนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้ว หนึ่ง พันเก้าร้อยหกสิบ คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เดาได้ไหมครับ องค์กรยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ห้าร้อย อันดับแรกของโลก มีอายุเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ครับ ลองเดาเล่นๆดูครับ เฉลยนะครับ มีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ปีครับ ฉะนั้นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายจะสอนเราบอกว่าจงเลือกทำงานองค์กรใหญ่ๆ เพราะองค์กรเหล่านี้มั่นคง องค์กรเหล่านี้ตั้งนานเจ๊งยากนะครับ วันเวลาผ่านมา สี่สิบ ปี ปี สองพัน ครับ องค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน ห้าร้อย อันดับแรกของโลก มีอายุลดลงเหลือเพียง เพียง เดาถูกไหมครับ ยี่สิบห้า ปีครับนะฮะ หายไป ห้าสิบ ปีเลยนะครับ ปรากฏเมื่อปี สองพันสิบแปด เขาทำวิจัยพบต่อว่าบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ห้าร้อย อันดับแรกของโลก มีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก ปีเท่านั้น แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือปี สองพันยี่สิบห้า บริษัทยิ่งใหญ่จะมีอายุโดยเฉลี่ยเหลือประมาณ สิบ ปีเท่านั้น นั่นหมายถึงว่าโลกเราจะเปลี่ยนเร็วขึ้น ธุรกิจจะเกิดขึ้น ร่ำรวย แล้วก็ปิดตัวลงเยอะมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นองค์กรมั่นคง เอาจริงๆนะครับ หายากมากในประเทศนี้ในโลกนี้ครับ ฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับพนักงานทุกคน ให้กับองค์กรทุกที่ อยากเห็นทุกคนมีชีวิตที่มั่นคง แต่ความมั่นคงอยู่ที่ตัวเราจริงๆครับ หลายบริษัทขออนุญาตสั้นๆนะครับ หลายบริษัทเป็นบริษัทเล็กๆ แต่พนักงานทุกคนช่วยกันพัฒนา ช่วยกันสรรหา ช่วยกันเพิ่มพูนความสามารถ ช่วยกันยกระดับคุณภาพการทำงาน สุดท้ายบริษัทเล็กๆ ก็เป็นบริษัทที่มั่นคงได้ ฉะนั้นความมั่นคงไม่ได้เกี่ยวกับขนาดขององค์กร แต่เกี่ยวกับคุณภาพในการพัฒนาตัวเราเองครับ ฉะนั้นผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดกับทุกคนนะครับ อยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับ